เมื่อก่อนก็อยู่ที่นี่แหละครับ เปลี่ยนไปเยอะเลยครับ เป็นโกดังหรืออะไรครับเนี่ย อันนี้สระว่ายน้ำบ้านผมครับ มันไม่ใช่ที่เก็บของแบบนี้นะ เวลาวันหยุดเสาร์อาทิตย์เจ้าเจนก็จะชอบเอาสระเป่าลมมาเล่นกับผมตรงนี้ครับ เอาจริงๆห้องนี้เปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ เมื่อก่อนเป็นห้องเจ้าเจนนะครับ เนี่ยครับ รอยโปสเตอร์สูตรคูณ เจ้าเจนแกมีปัญหาเรื่องท่องสูตรคูณแม่เจ็ดนะครับผมก็เลยเอามาแปะไว้ ก็เลยให้สัญญาไว้ว่าถ้าท่องได้ จะให้เล่นเกมครึ่งชั่วโมงครับ ตรงนี้เป็นห้องนั่งเล่นนะครับ ผมเคยคิดจะซื้อโซฟามาตั้งไว้ตรงนี้ เอาไว้ดูทีวี ช่วงนั้นบัวกำลังหัดทำกับข้าวพี่ โหครัวนี่เละไปหมดเลยครับ บอกตรงๆว่ากลัวเขาเสียใจอะครับ ก็เลยกินหมดทุกครั้งเลย โหวันนั้นโมโหมากเลยตรงนี้เลยฮะกระจายเต็มไปหมดเลย กลายเป็นไม่ได้กินซะอีกต้องมานั่งทำความสะอาด ผมเคยชวนเจ้าเจนมาเล่นซ่อนแอบตรงนี้ครับ ทุกๆปีวันเกิดของเจนนะครับ หลังจากที่เราเป่าเค้กเสร็จ ผมก็จะพามาวัดส่วนสูงตรงนี้ครับ เนี่ยฮะรอยดินสอ สูงมากเลยลูกสูงขึ้นเยอะเลย พูดถึงก็ ใจหายเหมือนกันนะครับ เหมือน เราไม่เคยมีอดีตกับบ้านหลังนี้เลย ก็ไม่รู้จะไปโทษใคร ไม่รู้จะแก้ตัวยังไง ผมกับบัวก็ ทำเท่าที่ทำไหวนะครับ ถ้าวันนั้นผมเปิดซองจดหมายซองนั้นของ BAM ผมก็คงไม่เสียบ้านหลังนี้ไปอะครับ
สิ่งที่เสียไป เสียใจ เสียดาย Oh baby please come back once again to me.
Better have tried repeatedly. You're gone, I'm lost in reality.
คิดแล้วก็เสียดายนะ